พร้อมยัง
ครับผมสวัสดีครับผม
อ่ะพร้อม พอเอา
สวัสดีครับ
พี่เอพูดถึงเกมวันนี้หน่อยพี่
ก็เกมก่อนชกผมรู้สึก คือตื่นเต้นมากครับ แล้วก็กดดันครับ กดดัน กดดันมากครับไฟนี้กดดันจริงๆครับ กดดัน จน นอนไม่หลับครับ
กดดันเนี่ยมันเรื่องอะไรครับเอเกิดอะไรขึ้นเรากดดันกลัวจะแพ้หรือยังไง
กลัวจะแพ้ด้วยครับ แล้วก็เรื่องอายุ เรื่อง ก็ เรื่องไม่ได้ชกนานจากวัน
ไม่ชกนาน
ครับ ตื่นเต้น
เฮ้ยจากไฟท์ที่เราชกจาก
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ถ้านับปีก็สี่สิบครับ
สี่สิบโอ้โหเก่งขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยจากไฟท์ที่เราชนะสมิงดำจนมาถึงไฟท์นี้ห่างกี่วันนานไหมกี่เดือน
สี่เดือนกว่า ห้าเดือนครับ
อ๋อสี่เดือนห้าเดือนก็ถือว่า มันก็มีระยะเวลาในการพักนานไปหน่อยนะ
ครับ
อืมแล้วสำหรับตัวคู่ต่อสู้ของเราซีฮานเป็นไงครับ
ก็เขาก็ ชกยากนะครับ เพราะว่า เขา ใหญ่ครับ แล้วก็ไม่รู้เขาจะออกอะไรครับ
อืม
ก็จับทางกว่าจะจับทางได้ก็ เหนื่อยเอาครับ
แต่จริงๆมันต่อยตามสเต็ปเราเลยนะเตะซ้ายเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะลืมแข้งไม่ลืมแข้งแล้วหมัด
อืม
ได้นับยกหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยจังหวะเป็นไง
ก็ จังหวะ จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้อะ <laughs> ไม่รู้
จังหวะพอดี
<laughs> จำไม่ได้
ต่อยตรงเลยแต่ซ้ายตรงครับ
อ๋ออ๋อ
จับขาแล้วต่อยครับ
อ๋อ
หลังจากที่เราชนะมาเป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างโล่งอก
โล่งครับ โล่ง โล่ง โล่งทุกอย่างเลยครับโล่งครับ
อืม
อืม
คือว่าโล่ง ทุกอย่างแล้วก็ เหมือนพิสูจน์ตัวเองว่าผมกลับมาได้แล้ว
อืม
คิดว่ายังหากินได้ต่อไปนานไหม
ก็ จาก จากไฟนี้แล้วก็อีกนานอยู่เพราะว่าได้
มั่นใจ
ความมั่นใจแล้วก็ได้ ได้ เคลื่อนไหวครับ
อืมอ่ามีอะไรฝากบอกแฟนๆบ้าง
อืม
ก็ขอบคุณครับแฟน แฟน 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 แฟนชาวไทยหรือต่างประเทศครับที่ดูช่วยเชียร์ครับ คือ ช่วยเชียร์แล้วก็รอ รอ รอผมชกในไฟนี้มากครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับผม
โทษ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 ทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอถามนะครับขอถามมีคำถามขอถามอีกสักสองสามสองสามคำถามคำถามนั้นก็คือจะถามว่าจากจากเนี้ยอนาคตเนี่ยเราตั้งเป้าหมาย
อ่าไปเดี๋ยว
ไว้ยังไงบ้าง
ผมกลับมา ภาคนี้ครั้งนี้ผมตั้งใจตั้งใจที่จะ ไปชิงแชมป์ให้ได้ครับ
อือฮึ
และจะจะคว้าแชมป์ให้ได้ครับ ด้วยอายุอานามก็เยอะแต่ว่าผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เราเคยเป็นอดีตแชมป์สตอเวทสองเส้น
ครับ
ทั้งคิกและมวยไทยอะนะ
ครับ
ตอนนี้ตั้งเป้าที่จะไปที่เส้นไหนก่อนครับ
มวยไทยก่อนครับ
ลาซีรีส์
ครับผม
เรามั่นใจมากคิดว่ามันต้องมีอีกสักไฟต์ไหมหรือว่าขอขอชิงเลย
ก็ต้องอยู่ที่ทาง วันแชมเปี้ยนชิพครับว่า
อืม
เขาจะให้ชิงตอนไหนครับแต่ผมก็พร้อมครับ
แต่ถ้าถ้า ครับแต่ถ้าผมถามถึงความรู้สึกของของเอนะครับมองว่าพร้อมชิงยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะ
ผมพร้อมที่ผมผมพร้อมตั้งแต่ผมที่ผมจะคิดจะกลับมาแล้วครับ
เอาละ <laughs> โอเค
อ่ะมีอะไรฝากบอกแฟนๆสุดท้ายบ้าง
ก็ฝากขอบคุณขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์ครับแล้วก็ขอบคุณที่ยังยังไม่ลืมผมครับสามเอไก่ย่างห้าดาวขอบคุณที่ช่วยเชียร์และ support ผมตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอ